เพื่อนๆคะมีสาขาไว้ในครอบครองเหมือนมีทองไว้ในครอบครัวธุรกิจนี้ให้ถ้าคุณนึกไม่ออกให้คุณนึกเหมือนแฟรนไชส์เป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะคะที่เวลาเราขยายสาขาไปนะ เราไม่ต้องไปเปิดเองเยอะก็ได้แต่มีคนมาซื้อแฟรนไชส์นะคะแล้วก็นะเราก็ได้ค่านะค่าลิขสิทธิ์ได้ค่าคอมได้ค่าสอนอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านะคะสาขาเรามีอยู่ทั่วประเทศ นะมีเป็นหมื่นหรือมีเป็นแสนคนจะเข้าร้านไหนเงินเข้าเราหมดแบบนี้ชอบไหมคะจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะไปชั่วลูกชั่วหลานนะคะอยากจะสมัครละนะอยากจะสมัครละมีแพ็กเกจอะไรบ้างอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคุณไม่ใช่คนขายซิม คุณไม่ได้มาซื้อซิมคุณมาฟังจ็อบวันนี้คุณต้องเข้าใจให้ถูก คุณไม่ได้มาซื้อซิมคุณไม่ได้มาขายซิมนะคะคุณสมัครมาเป็นศูนย์ให้บริการ Feels ภายใต้โครงการซิมปันสุขที่เขาเปิดกันสี่ห้าแสนแต่คุณนะคะใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาททำไมถูกขนาดนั้นบอสต้องการช่วยคนไทยค่ะ นะ จะเปิดสี่ห้าแสนเขาก็สามารถเปิดได้ แต่เขาต้องการให้คนไทยรอดพ้นวิกฤต นะคะอยากจะให้กระจายนะคะการ เอ่อโชคความโชคดีการรอดพ้นวิกฤตให้กับคนไทยหลายๆคนนะคะซึ่งนะคะคุณได้อะไรสิทธิในการสร้างรายได้กับโครงการซิมปันสุขตลอดชีวิต นะคะหนึ่งละนะ ซิมการ์ดพร้อมเบอร์โทรนะคะสำหรับเข้าสู่ระบบ dealer อันนี้คือของฟรีให้คุณนะบริษัทจ่ายโบนัสค่าโทรให้คุณอีก หนึ่งพัน บาท ช่วงโปรโมชั่นนี้นะสมัครหลังจากนี้นี่คือไม่รู้เพราะเจ้าไม่ใช่คนของบริษัทไม่รู้นะแต่ตอนนี้มีนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสี่เมกแบบไม่จำกัดให้คุณไปเลยสามสิบวันเอาไปลองใช้เราเป็น dealer เราไม่ใช่ลูกค้านะถ้าคุณจะมาเป็นลูกค้านะคะ จ๊อบจะบอกว่าคุณรอเฟสรับลูกค้าไปเลยแต่ถ้าคุณจะมาหาเงินนะตอนนี้คือ timing ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราสวมหมวกนะของ dealer หรือศูนย์ให้บริการ นะ อ่ะอันนี้คือเบอร์มงคลนะเบอร์สวยเบอร์ตองเลยเมื่อกี้มีคนถามนะซื้อเปิดเบอร์มงคลได้เสื้อไหมได้สิคะคุณขานะได้นะคุณเปิดเบอร์มงคลสำหรับบางคนที่ต้องการเอาเบอร์มงคลมาเป็น password ในการเข้าสู่ระบบ เพราะนะคะ เบอร์นี้จะอยู่กับเรา กับธุรกิจของเราไปตลอดชีวิต นะบางคนเขาเลือกเบอร์มงคลบางคนเขาเลือกเบอร์สวยเบอร์ตองเบอร์เรียงนะคะ บางคนถามว่าแล้วเดือนต่อไปล่ะจะต้องเติมเท่าไหร่คุณขารักษาสิทธิ์ dealer นะคะก็เหมือนกับรักษาเบอร์นั่นแหละนะขั้นต่ำห้าสิบบาทเหมือนคุณไปซื้อเบอร์เซเว่น บางคนถามว่าทำไมต้องจ่ายด้วยเอ้า ก็โทรศัพท์เนาะก็ขึ้นอยู่กับกสทชอ่ะเหมือนคุณไปซื้อเบอร์เซเว่นน่ะนะคะแล้วคุณไม่เติมเงินน่ะอะไรเกิดขึ้น นะคะกสทชก็ยึดเบอร์ไปคุณก็ใช้เบอร์ไม่ได้เหมือนกันค่ะ นะแต่มันแยกส่วนกันนะระหว่าง dealer นะระหว่างธุรกิจนะกับเบอร์โทรศัพท์มันแยกส่วนกันนะคะซึ่งถ้าคุณไม่เติมเงินนะคะห้าสิบบาท นะ ขั้นต่ำที่เป็นคุณเป็น basic เนี่ยนะคะเวลาคุณถอนเงินอ่ะคุณทำธุรกิจคุณทำได้อยู่แล้วคุณแชร์ลิงก์ได้อยู่แล้วคุณเข้าไปดูในระบบคุณดูได้อยู่แล้วแต่นะ ถ้าคุณไม่เติมเงินรักษานะเดือนละห้าสิบบาทนะสามเดือนนะคะกสทช.ก็แค่ยึดเบอร์คุณไป มันเป็นเรื่องปกติพอเขายึดเบอร์คุณแล้วนะคะเวลาคุณถอนเงินคุณจะเอา โอ ที พี มาจากไหน ไม่ได้ต่อให้มีอยู่ในนั้นเป็นแสนเป็นล้านนะคะคุณก็ถอนเงินมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ รักษาเยี่ยงชีวิตเลยเพราะเงินของคุณนะคะ คุณจะถอนได้จะต้องมี โอ ที พี เข้าไปที่เบอร์ฟิลนะอย่าปล่อยให้ซิมตาย นะคะเพราะขนาดซิมที่เรานะคะ ไม่ได้เงินเรายังใช้มากี่ปีแต่ซิมนี้พลิกชีวิตกับคุณให้คุณปลดหนี้ให้คุณสร้างชีวิตและให้คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อีกมากมายนะเติมห้าสิบบาทนะเติมได้ไหมเพื่อที่จะรักษาซิมไว้มันง่ายมากตกวันหนึ่งไม่ถึงสองบาท และธุรกิจพันล้านของคุณอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะอันนี้คือ basic นะคะห้าสิบบาทนะแพ็กเกจ Star คุณเห็นน้องกี้ไหมกี้ได้นะคะสามเดือนสามแสนนะตกเดือนละแสนกี้เติมสองเก้าเก้า นะคะ เติมได้ไหมสองเก้าเก้า นะ Star เติมได้นะคะ Super Star เขาได้กันนะคนละเดือนละเป็นแสนเป็นแสนนั่นนะคะแต่เจ้าเป็น Elite นะคะเจ้าได้มาสองล้านเนาะแพ็กเกจ Elite นะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะต่อเดือนนะเอาเงินจากไหนก็เอาเงินนี่แหละที่ทำได้แหละเอามาเติม นะคะเอาเงินที่ได้มาเติมนะ ไม่เห็นจะต้องยุ่งยากตรงไหนเลยก็เอาเงินจาก wallet นั่นแหละนะเติม นะคะอ่ะเรามาดูเป้าหมายของโครงการซิมปันสุขนะคะเห็นไหม นะคะคือเขาบอกว่าถ้าเขาครบหนึ่งล้านจุดนะถ้าครบหนึ่งล้านจุดนะเพื่อนๆนะ จะมียอดธุรกิจ สามพัน ล้านบาทนะคะและ สามพัน ล้านบาทตรงนี้นะเพื่อนๆนะ สามพัน ล้านบาทตรงนี้นะคะ บริษัทจะเก็บไว้แค่หกร้อยล้าน อีก สองพันสี่ร้อย ล้านให้ dealer คุณคิดดูสิวันนี้ปีหน้า สมมุติว่าคุณตั้งใจทำแบบเต็มที่หายใจเข้าออกไปโครงการซิมปันสุข นะคะและคุณได้สามล้านบาทสมมุตินะคะคุณว่าคุ้มไหมถ้าคุ้มพิมพ์พิมพ์ว่าคุ้มค่ะ วันนี้ปีหน้านะคะคุณลองหายใจเข้าออกไปโครงการซิมปันสุขดูและคุณได้เงินนะคะจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตได้สามล้านบาทคุ้มไหมใครว่าคุ้มพิมพ์ว่าคุ้มค่ะ บีมสิ เห็นไหม คุ้มมากนะคะเราหายใจเข้าออกนะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้มาตั้งนานนะทำไมยังชีวิตยังเหมือนเดิม นะลองหายใจเข้าออกไปโครงการซิมปันสุขดูนะคะลองดูสินะลองเขาให้เรียนอะไรก็เข้าไปเรียนนะมาดูนะคะจ๊อบสอนนะคะหรือว่ามาดูจ๊อบเปิดโอกาสนะในห้องซูมนะคะ ดูสิหายใจเข้าออกดูสินะคะ วันนี้ปีหน้ารายได้สามล้าน นะคะคุ้มไหมคุณก็บอกว่าคุ้มแต่ขอโทษทีค่ะคุณคิดดูสิคะถ้าคุณได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่สามล้านนะ สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือนะคะสองร้อยสี่สิบล้าน นะถ้าคุณได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณได้ยี่สิบสี่ล้านบาท นะคะถ้าคุณได้ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าเปอร์เซ็นต์ นะคุณจะได้นะประมาณสามล้าน เห็นไหมหรือแม้แต่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณได้ สองจุดสี่ ล้าน นะอันนี้แหละมันเป็นอะไรที่มันคุ้มมากนะมันแค่คุณทำเป็นหรือคุณทำไม่เป็นเท่านั้นนะ อ่ะมาดูโครงการ ซิมปันสุข นะคะคืออะไรนะคะอันนี้คนนี้คือบอสเต๋ค่ะเจ้าของ เราจะเดินหน้ากำหนดอนาคตสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยเขาออกมาเพื่อคนไทย นะสัญญาณไทยสัญญาณสายเลือดไทยเพื่อคนไทย นะทำโดยคนไทยไทยทำไทยใช้ไทยเจริญนะคะบอสบอกว่าวันที่คุณเริ่มสร้างธุรกิจคุณต้องการอะไรจากการเหนื่อยครั้งสุดท้ายในชีวิตอยากได้แค่เงินอยากได้ชื่อเสียงหรืออยากสร้างประวัติศาสตร์วันนี้ฟิลเป็นสัญญาของคนไทยสร้างโดยคนไทยและจะเป็นของคนไทยไปตลอดกาลนะ ใช้ของไทยเงินทองไม่รั่วไหลออกนอกประเทศเห็นไหม นะและที่สำคัญก็คือจดทะเบียนนะ ห้าสิบล้าน นะคะและอยู่กับบริษัทนะคะที่ตั้งที่เดียวกับบริษัท เค โฟร์ เค โฟร์ นี้นะคะก็คือเป็นคนทำการตลาดให้เจ้าของคือคนเดียวกันก็คือบอสเต๋บอสเต๋เป็นทั้งเจ้าของฟิลเทเลคอมและเจ้าของบริษัท เค โฟร์ นะคะซึ่งนะคะ เค โฟร์ นี้นะคะทำการตลาดให้ฟิลภายใต้โครงการซิมปันสุขเห็นไหม ง่ายๆนะคะ และเป้าหมายโครงการซิมปันสุขนะคะมีอยู่เจ็ดอย่างหนึ่งสร้างร้านค้าออนไลน์ให้เป็นศูนย์ให้บริการฟิลนะเหมือนที่เรามาเปิดช็อปเนี่ยแต่เป็นช็อปออนไลน์นะเติมเงินย้ายค่ายจำหน่ายซิมนะคะตามปกตินะอันนี้เฟสรับลูกค้าเราจะไปรับลูกค้าตอนนั้นสองนะระบบร้านค้าออนไลน์เราไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกต่อไปเลยเขามีระบบให้เราสามนะคะจำหน่ายสินค้าและบริการของโครงการนะคะคุณเข้าไปในช็อปนะก็จะเห็นนะก็จะมีอีกหน่อยอาจจะมีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อฟิลก็ได้เห็นตอนนี้มีไม้ถูพื้นเห็นตอนนี้มีโทรศัพท์เห็นตอนนี้มีอะไรนะคะ มีเหมือนกันคุณเข้าไปดูเลยแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่จะนะคะเข้ามามันเป็นเรื่องของในอนาคตนะตอนนี้พอมีให้เห็นละนะคะแล้วก็ อีกหน่อยนะโทรศัพท์เขาอาจจะเอานะ volume ไปคุยนะถ้า ถ้า volume ไปคุยนะสเปคเทพอย่างนี้นะคะข้างนอกขายสี่ห้าหมื่นนะฟิลอาจจะขายสี่ห้าพันให้คุณก็ได้เห็นไหมเอา volume ไปคุยนะ แล้วก็จำหน่ายสินค้านะให้บริการของของบริษัทพันธมิตรนะคะห้าบริการสร้างร้านค้า dealer ออนไลน์เห็นไหมสร้างร้านค้า dealer ออนไลน์อย่างจ๊อบเนี่ยขายสินค้าเนี่ยช่วงโควิดมาขายไม่ออก นะขายได้แต่มันขายได้ขายได้ไม่มากนะ อันไหนนะที่บางคนค้างสต็อกนะคะเราสามารถเอามาขายในช็อปได้ไม่คิดค่าวาง นะไม่คิดค่าวางเช่นสมมุติว่าอย่างกรณีบางคนอาจจะขายสบู่ นะสบู่เนี่ยสมมติว่ามีคนอยู่หนึ่งล้านคน มาซื้อนะคะแค่ นะคะสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าไม่ซื้อแค่หนึ่งแสนคนซื้อคนละสองก้อน นะต่อเดือนก็คือสองแสนก้อน ใช่ไหมเราเอากำไรไม่ต้องมากสองบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบคูณ นะสองแสนเท่าไหร่ ห้าแสนบาทต่อเดือน ที่คุณจะได้จากการเอาสินค้ามาขายในแพลตฟอร์มกำไรเน้นๆนะไม่ต้องหักนะค่าวาง นะใครนะที่เห็นโอกาสในนี้นะพิมพ์คำว่าเห็นโอกาสเลยค่ะ คุณสมัครเข้ามาพันห้าเนี่ยนะคะ นะคะคุณสามารถที่จะ ไปขายนะคะตรงนี้ได้ด้วยแต่คือเราเป็น dealer ไงตรงนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องของนะคะที่ขยายแตกลายออกไป เดี๋ยวไปศึกษาในรายละเอียดดีๆอีกทีหนึ่งได้นะคะข้อหกกระเป๋าเงินนะ e-wallet นะก็เหมือน True Wallet นั่นแหละนะเราสามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้นะคะและที่สำคัญนะคะถ้าเรามีกระเป๋าเงินของเป็นของตัวเองนะคะเราจะสามารถถอนเงินได้วันละสองล้านบาทใครว้าวบ้าง นะใครอยากถอนได้เยอะขนาดนั้นพิมพ์คำว่าว้าวมากเลยค่ะ คุณสามารถถอนได้วันละถึงสองล้านบาทเลยนะ นะ ถ้ากระเป๋าเงินนะ e-wallet ของเรานะเรียบร้อยละนะเดี๋ยวห้าหมื่นสาขาเราจะได้นะ e-wallet เห็นไหม คุณเตรียมตัวให้ดีเลยนะเศรษฐีโทรคมนาคมนะเศรษฐีโทรคมนาคมรุ่นใหม่ นะเห็นไหม อ่าข้อเจ็ดนะสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะใครอยากฝากเงินก็ฝากใครอยากถอนเงินก็ถอนนะแล้วก็เขาก็จะขายหุ้นสหกรณ์ด้วยนะอันนี้เดี๋ยวไปศึกษารายละเอียดดูอีกทีนึงนะคะเห็นว่ามีค่าแรกเข้าร้อยหนึ่งนะสมัครนะและอันนี้สงวนไว้ให้ dealer ซิมปันสุขเท่านั้นนะสุดยอดนะบอสเตรียมโครงการนะคะโครงการดีๆไว้ให้เราตลอดนะแตกลายออกไปบางทีบางทีก็บอกว่าเฮ้ยบอสทำไมเยอะแยะขนาดนี้บอสบอสบอกว่าอยากจะให้รุ่นบุกเบิกนะได้สวัสดิการเพราะเรานะคะเติบโตมาด้วยกันแต่คุณนะโชคดีมากนะจ๊อบถางหญ้า ถางไมยราบให้คุณเรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องไปลองผิดนะคุณลองถูกอย่างเดียวและนะคะทำออกมาเห็นแล้วนะคะว่าได้เงินไม่ได้เงินไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกค่ะนะไปทำอย่างอื่นแล้วนะเพราะอย่างที่บอกกันนี่นะเป็นหนี้จริงไม่ใช่หนี้ทิพย์นะ อันเนี้ยเฟสสองนะที่คุณจะได้ทำนะคะก็คือว่า คุณสามารถ <coughs> นะคะ คุณสามารถรับสมัครแพ็กเกจนะคะเติมเงินนะคะย้ายค่ายออนไลน์จำหน่ายซิมลงทะเบียนซิมได้หมด นะคุณสามารถทำได้หมดทุกอย่าง นะคะ อ่ามาดูตรงนี้ สิทธิประโยชน์นะคะของการนะคะทำธุรกิจนะคุณฟังดีๆนะนี่คือเรื่องเงินเงินทองทองนะ คุณสมัครเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจใดก็ตาม พันห้านะคะหรือ ห้าพัน คุณจะเป็น basic dealer นะถ้าคุณอยากจะ up ตำแหน่ง เพื่อที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้น คุณจะต้องรีบเป็น star dealer โดยเร็วที่สุด นะคะโดยการนะที่นี่ไม่ต้องเอามาเอาเงินมานะเขาให้คุณมาเอาเงินจากที่นี่ไป นะคุณไม่ต้องเอาเงินมาบอสบอกเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วคุณเอามาแต่ความสามารถเอามาที่เขาต้องการ win win เขาต้องการขยายสาขาคุณก็ไปขยายสาขาให้เขานะแต่ถ้าคุณไม่ขยายสาขาเขาแค่เอางบตรงนี้ไปจ้างดาราเท่านั้นเองเพียงแต่ว่างบก้อนนี้ นะจะให้ดาราหรือว่าให้เรานะคะควรจะเป็นของดาราหรือควรจะเป็นของเราคุณไม่ทำนะไม่ใช่ว่า นะซิมปันสุขขยาย ขยายไม่ได้นะไม่ใช่นะเพียงแค่ว่าเขาจะเอางบนี้ไปให้ใครเท่านั้นเอง นะคุณทำไม่ทำยังไงฟิลก็โต นะยังไงเขาก็ถึงล้านจุดอยู่ดี นะคะเพียงแต่ว่าเงินเงินก้อนนี้นะจะเป็นเข้าในกระเป๋าใครเขาต้องการช่วยคนไทยแล้วเขาจะเอาไปให้นะคนกลุ่มน้อยมันก็ไม่ใช่ นะเห็นไหม ของเราแน่นอนนะคุณจะต้องทำนะคะยี่สิบสาขาส่วนตัวคุณต้องเปิดโอกาสให้ยี่สิบสาขาส่วนตัวคุณจะให้แม่คุณคุณจะให้พ่อคุณมาเป็น dealer เหมือนจ๊อบอะนะจ๊อบให้คุณพ่อไหนๆก็ใช้โทรศัพท์อยู่แล้วไงนะคะก็ใช้ที่ช่วยกันทำมาหากินสินะพ่อก็ได้ตังค์ด้วยเราก็ได้ตังค์ด้วย เปิดให้พ่อเปิดให้แม่นะสามีนะแต่ลูกนะอายุน้อยอยู่ลูกยังไม่ถึงสิบแปดนะเพิ่งสิบสองนะคะก็ก็ ก็ยังไม่ได้เปิดเป็นสิทธิ์ dealer ต้องสิบแปดปีขึ้นไปนะคะแล้วก็พี่สาวพี่ชายนะก็ทำก็ดูแลกันในครอบครัวนี่แหละ นะคะเพื่อที่จะเพื่อที่จะเราเนี่ยนะคะก็ได้เป็น star dealer นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพ่อกับแม่ก็ได้ใช้ฟิลด้วยเราก็ได้เงินนะจากการที่เขาใช้สัญญาณด้วยเห็นไหมแต่เรานะคะสามารถจะเปิดโอกาสให้กับเพื่อนก็ได้นะใครก็ได้นะยี่สิบสาขาติดตัวเรา ที่สมัครผ่านลิงก์เรานะเราเป็น star นะและนะคะถ้าทั้งทีม มีห้าร้อยนะก็จะได้เป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า superstar dealer นะอ่ะเรามาดูผลประโยชน์นะคะอันดับแรกคือ front margin ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณเป็น basic คุณไปขยายสาขาคุณได้ค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามร้อยบาท นะคะสามร้อยบาทนะ คุณเป็น star คุณได้ค่าคอมมิชชั่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนั่นก็คือหกร้อยบาท นะหรือเรียกว่า front margin นะคุณเป็นซูเปอร์สตาร์นะคุณได้ front margin นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทง่ายๆไม่ซับซ้อนนะอ่ะคุณมาดู kickback margin kickback margin เนี่ยสำหรับคนที่เป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า star ขึ้นไป คุณจะเป็น basic คุณไม่ได้ kickback margin นะคุณเป็น basic คุณไม่ได้ kickback margin kickback margin คืออะไร สมมุติว่าจะจะยกตัวอย่างนะคุณอยู่กรุงเทพ นะคุณอยู่กรุงเทพคุณเป็น star นะคุณอยู่กรุงเทพคุณมาแนะนำจ็อบนะจ็อบเป็น basic นะจ็อบอยู่เชียงใหม่ นะคุณได้ front margin สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหกร้อยบาทนะจ็อบนะคะไปแนะนำน้อง A นะ A อยู่แม่สายนะเป็น basic เหมือนกันจ็อบได้ front margin สามร้อยบาทนะ A ไปแนะนำ B B อยู่โคราชนะคะ B นะคะก็เป็น basic ใช่ไหมเข้ามานะคะ A นะคะคือแม่สายนะคะได้นะ front margin นะคะ สามร้อยบาท จ็อบไม่ได้นะ เพราะเป็น basic นะตำแหน่งชนกันเป็น basic นะ คุณนะคะอยู่กรุงเทพคุณได้รับร่วมด้วยสามร้อยบาทเรียกว่า kickback margin นะคะคุณนะคะคุณที่อยู่โคราชไปนครสวรรค์นะขยายสาขาให้กับคนนครสวรรค์นะสาขานครสวรรค์นครสวรรค์สมัครเข้ามาปั๊บนะเป็น basic นะ จ็อบไม่ได้นะแม่สายไม่ได้ นะคะ โคราชได้สามร้อย คุณอยู่กรุงเทพคุณได้สามร้อยนะทั้งๆที่คุณไม่ได้รู้จักกับนะไม่ได้รู้จักกับโคราชไม่ได้รู้จักกับนครสวรรค์เลย นะแต่คุณได้รับร่วมด้วยนะคะสามร้อยบาททุกทุก basic ที่เกิดขึ้นแบบ infinity นะคุณจะได้สามร้อยบาทถ้าวันหนึ่งเกิดขึ้นร้อยก็คุณก็ได้สามหมื่นคุณคูณไปเลย วันหนึ่งเกิดขึ้นพันคุณก็ได้สามแสนคุณคูณไปเลย ตรงเนี้ยนะ passive ได้เลยนะคะเป็นรายได้ที่เราจะอยู่ที่ไหนสาขาเราเราแต่เราจะต้องให้เขานะทำงานเป็นนะไปขยายส่วนตัวเป็นนะไปขยายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ master dealer นะถึงพยายามให้ความรู้กับคุณนะคะคุณจะได้ออกไปทำงานเป็นนะและเราจะได้ส่งต่อความสำเร็จให้กันได้ นะเนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นซุปตานะคุณก็จะได้นะคะเพิ่มขึ้นนะคือสี่ร้อยห้าสิบบาท เห็นไหม นะ นะคะรายได้ข้อที่สองนะคะ รายได้จากส่วนแบ่งนะจากการเติมเงินของสาขาที่เราดูแลนะคะเราจะได้ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเราในที่นี้นะคะไม่มีใครหรอกค่ะฉันทำโครงการซีปันสุขฉันอยากจะเป็น basic แก่ๆไปตลอดชีวิต ไม่ใช่นะ แต่ละคนอยากเป็น star แต่ละคนอยากเป็นซูเปอร์สตาร์เพราะฉะนั้นนะเราตีต่ำๆนะคะหนึ่งคนนะปกติเขาเป็น star เขาขยายยี่สิบใช่ไหมเราตีต่ำๆหนึ่งคนขยายสิบนั่นเองนะหนึ่งแตกหนึ่งขยายสิบนะชั้นที่หนึ่งได้สิบสองมีร้อยสามมีพันสาขาสี่มีหมื่นสาขาห้ามีแสนสาขาหกมีหนึ่งล้านสาขา นะคุณลองคิดดูสิถ้าชั้นที่หกเรามีหนึ่งล้านสาขานะคะ เติมเงินนะคะไม่ต้องเยอะนะคนละสามร้อยบาท นะคะคนละสามร้อยบาทคุณจะได้นะคะเปอร์เซ็นต์จากการเติมเงินนะของสาขาที่เราดูแลนะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊อบจะถามคุณเล่นๆนะคุณลองคิดตามนะคะว่าสมมุตินะคะว่าคุณทำซิมปันสุขเนี่ยนะทำมั่งไม่ทำมั่งมีเวลามั่งไม่มีเวลาว่างแต่เขาได้กันนะเดือนหนึ่งนะหลายๆหมื่นนะเป็นแสนสมมุตินะคุณทำมั่งไม่ทำมั่งคุณได้วันละเจ็ดสิบบาทซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะสมมติคุณได้วันละเจ็ดสิบบาทเดือนละ สองพัน บาทเอา สองพัน แค่นี้ นะคุณจะเติมวันละสามร้อยบาทไหมนะถ้าใครเติมพิมพ์คำว่าเติมถ้าใครไม่เติมนะคะพิมพ์คำว่าไม่เติม นะคุณได้ สองพัน และคุณจะเติมเงินสามร้อยบาทไหมเพื่อจะถอนเงิน สองพัน นั้นออกมานะคะอ่ะคุณลองดูซิว่าคุณจะเติมไหม นะ ลองดูดิเติมไหมใครไม่เติมพิมพ์ไม่เติมเลยใครเติมพิมพ์ว่าเติมนะ นั่นเท่ากับว่านะคะขนาดได้น้อยสุดๆถ้ามาเป็น dealer ก็มีการเติมเงินเกิดขึ้นนะคะและนะคะชั้นที่หกมีหนึ่งล้านใช่ไหมเราเอาสามร้อยคูณล้านเท่ากับเท่าไหร่สามร้อยล้าน สามร้อยล้านเราได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยล้าน นะเท่ากับเท่าไหร่สี่ล้านห้าแสนบาท ต่อเดือน นะ สี่ล้านห้าแสนบาทต่อเดือน นะ เราจะกลายเป็นนะเหมือนเรามีอพาร์ตเมนต์เห็นหรือยังคุณเห็นรายได้ข้อที่เงินสีด้านหรือยังช่องขวานะคะที่ใช้ระบบอะนะอันนั้นแหละคุณจะหลับหรือคุณจะตื่น นะคะคุณจะหลับหรือคุณจะตื่นคุณจะอยู่ที่ไหนของซีกโลกใบนี้ถ้าคุณขยายสาขาเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เงินจะไหลเข้ากระเป๋าคุณทั้งตอนหลับและตอนตื่น นะคะมีสาขาไว้ในครอบครองเหมือนมีทองไว้ในครอบครัวเหมือนคุณมีอพาร์ตเมนต์หลังใหญ่ไม่ต้องมีแม่บ้านไม่ต้องมีรปภนะมีคนจ่ายเงินให้คุณทุกเดือนทุกวันไม่ใช่ทุกทุกเดือนหรอกทุกวันทุกวันเงินก็จะไหลเข้าไหลเข้าเพราะว่าแต่ละคนน่ะนะไม่เหมือนกันไงมันหมดอายุไม่เหมือนกันไง นะคะเติมเงินไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณนะจะหลับหรือจะตื่นเงินไหลเข้าเขาจะจีบกันเขาจะคุยกันเขาจะไลฟ์สดกันเขาจะทำอะไรกันนะคะที่ใช้เกี่ยวกับออนไลน์เงินไหลเข้าคุณหมด นะคะ คุณจะเป็นนะคะ เสือนอนกินก็ได้นะพูดถึงนะคนที่แบบ passive เขาเรียกว่าเสือนอนกินคุณจะเป็นเสือนอนกินก็ได้คุณจะเป็นคนว่างงานที่ร่ำรวยก็ได้นะคะคุณจะอยู่ที่ไหนบนซีกโลกใบนี้คุณก็มีรายได้หมดไหลเข้าหาคุณตอนหลับและตอนตื่นนะเงินเก่าใช้ไม่หมดนะวันนี้ถอนมาไม่หมดวันหน้ามาอีกละเงินใหม่มาอีกละพรุ่งนี้เช้าตื่นมามีเงินอีกละ นะ โอ้ยคุณจะก่อนทำซิมปันสุขนะคะไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้แต่พอทำซิมปันสุขแล้วไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ทำอะไร งงมากรวยงงในดงเงิน นะคะ ชอบไหมใครชอบพิมพ์ว่าชอบมากเลยค่ะ ใครชอบรวยงงในดงเงินมั่งพิมพ์คำว่าชอบมากเลยค่ะ นะคะ <laughs> พี่บินบอกเงินจะทับตายนะโอ้ยตายละเงินเยอะขนาดนั้น จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะ ชอบมากๆพิมพ์มาเลยนะและคุณจะได้นะคะสิ่งนั้นในอีกนะไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะโบนัสพิเศษนะคะ สองพัน ถึง สามหมื่น บาทเขาเรียกว่า one time reward ทุกๆยี่สิบสาขานะคุณจะได้ สองพัน บาท นะคะจ็อบเนี่ยนะทำตัวเป็น basic ตลอดเวลาเลยนะคะขยายสาขาครบยี่สิบได้ลุ้นเมื่อไหร่จะถึงยี่สิบเมื่อไหร่จะถึงยี่สิบครบยี่สิบก็ได้ใหม่ครบยี่สิบก็ได้ใหม่เห็นไหมครบยี่สิบก็ได้ สองพัน ครบยี่สิบก็ได้ สองพัน นะ ถ้านะคะคุณมีนะคะสายละร้อยห้าสายคุณเอาไปเลยโบนัส สามหมื่น บาท เห็นไหม เห็นไหมว้าวไหมเงินทั้งนั้นนะคะอ่ะใกล้จบแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะ Pool all Sale สำหรับคนที่เป็น Elite Dealer นะถ้าคุณมีนะซูเปอร์สตาร์สามสายสามสายนะ สายละห้าร้อยนะสามสาย นะคุณจะเป็นตำแหน่งนะคะชื่อว่า Elite Dealer นะ Elite Dealer รับเปอร์เซ็นต์นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดการเติมเงินนะคะของในโครงการซิมปันสุขนะคะ เช่นคุณเห็นไหมตลาดโทรคมนาคมที่จ๊อบเล่าเล่าเล่าให้ฟังอะนะคะที่ที่จ๊อบเล่าให้คุณฟังนะคะตลาดเนี่ยสมมุติว่าหกแสนล้านนะหกแสนล้านดึงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟิลขอแบ่งส่วนแบ่งทางการตลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกพัน ล้านใช่ไหม หกพัน ล้านเนี่ยนะคะ Elite ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือหกสิบล้าน หารกันค่ะ นะคะ Elite มีหนึ่งคนก็เอาไปเลยหนึ่งคน Elite มีสิบคนก็อาหารสิบคนละหกล้านนะและจ๊อบจะเล่าให้ฟังนะว่าจ๊อบวางยังไง นะคะ จ๊อบนะขึ้น elite ได้นะคะจ๊อบก็มีนะคุณแม่นะคุณแม่เป็นซูเปอร์สตาร์คุณพ่อเป็นซูเปอร์สตาร์นะแล้วก็นะจ๊อบก็มีสามีไงเป็นซูเปอร์สตาร์นะง่ายๆนะคะง่ายๆนะคะแล้วก็รายได้นะคะก็ไหลมาเทมานะคะแล้วตอนนี้นะคะแต่ละคนนะคุณแม่ก็เป็น elite เรียบร้อยละเดี๋ยวสามีก็จะกำลังจะขึ้น elite นะคะแล้วก็คุณพ่อก็กำลังจะขึ้น elite เช่นกันเห็นไหม นะเพื่อนๆนะ คุณแจ็คหม่านะคะบอกว่าคนส่วนใหญ่นะคะมักจะเสียโอกาสดีๆไปต้องรอให้ภาพชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะโอกาสดีๆของคนเราจะเข้ามาสี่ช่วงนะหนึ่งช่วงที่มองไม่ออกว่าเป็นอะไรไม่ทำมองไม่ออกสองมองไม่เห็นว่าเป็นอะไรก็ไม่ทำอยู่ดีนะยังไม่ตัดสินใจทำสามมองไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงไม่เอาตัวเองมาศึกษานะไม่เอาตัวเองนะคะเข้ามาเรียนรู้นะก็ไม่เข้าใจก็ไม่ทำสี่ค่ะไม่ทันแล้วค่ะรถด่วนขบวนเงินล้านเขาออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณได้แต่เอออย่างเดียวนะคะอ้าปากค้างแล้วก็รู้งี้อย่างเดียวนะนะอย่าพูดว่ารู้นะรู้งี้นะให้เรารู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะคะเพื่อนๆคะคนทั่วไปใช้ค่ายมือถือค่ายอื่นทำงาน แต่คนมีวิสัยทัศน์ใช้ค่ายมือถือค่าย Feels ทำเงินนะคุณนะจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายของตระกูลหรือเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูลขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณลงมือทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายนะถ้าเราเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายแสดงว่าลูกเรารวย เรายังจนอยู่นะเราเป็นคนรวยนะรุ่นแรกนะของตระกูลได้แล้วนะเพื่อนๆนะ อนาคตของเราขึ้นอยู่กับเรานะลงมือทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะคะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ไม่มีจริงนะคะพรุ่งนี้นะคะก็ไม่ใช่วันนี้นะคะ อนาคตของเรานะคะขึ้นอยู่กับวันนี้นะ